ข้อนี้นะคะเขาให้หา อนุพันธ์ที่นะคะ 9 คำถามคือ 9 คืออะไรนะคะ 9 ก็คือค่าของ x นะคะกำหนดให้ gx เป็นเขาบอกมันต้องเป็นฟังก์ชันของ x แน่ๆ เพราะอะไรคะ เพราะว่าขอบของการอินทิเกรตเป็นฟังก์ชันของ x ดังนั้นฟังก์ชันตัวนี้ต้องเป็นฟังก์ชันของ x ทีนี้นะคะเขาไม่ได้อยากได้ตัวนี้ แต่เขาอยากได้อนุพันธ์ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการ diff ก่อน เพราะฉะนั้นเราจะ diff ทั้งสองข้าง diff ฟังก์ชันนี้ทั้งสองข้างนะคะ คุณก็จะได้ g prime x เท่ากับ d by dx integrate square root นะคะ 2t บวก 7 เทียบ t นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราหาอนุพันธ์ของตัวนี้ได้ เราก็จะหา g prime 9 ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเริ่มนะคะ ก็จะเป็น square root แทนที่ t ด้วย x ค่ะ ก็จะกลายเป็น 2x บวก 7 นะคะ จากนั้น diff ขอบค่ะ diff ขอบบนได้ dx by dx ลบด้วยนะคะ เนื่องจากขอบล่างเป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้นลบ 0 นะคะ dx by dx มีค่าเท่ากับ 1 เพราะฉะนั้น ดังนั้น เมื่อ x เท่ากับ 9 นะคะ เราก็จะได้ g prime 9 เท่ากับนะคะ แทนค่านะ แทนค่า x ด้วย 9 นะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะได้ 2 คูณด้วย 9 บวกด้วย 7 นะคะ ก็จะเท่ากับ 9 2 เป็น 18 นะคะ 18 บวก 7 ได้ 25 เพราะฉะนั้น square root 25 ค่ะ หรือคำตอบก็คือ 5 นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่านะคะเขาถามหา g prime x สังเกตว่ามันจะต้องออกมาเป็นฟังก์ชัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเขาถามหา g prime แล้วก็เป็นค่าคงที่นะคะ เพราะฉะนั้นค่าที่ได้ก็มักจะเป็นค่าคงที่เสมอ คือถ้ามันไม่มีตัวแปรตัวอื่นนะ มันจะต้องออกมาเป็นค่าคงที่นะคะ ข้อนี้นะคะเขาให้เราหาที่ x เท่ากับ pi เพราะนั้นก็จะทำในลักษณะเดียวกันกับข้อก่อนหน้านะคะ เพราะฉะนั้นหาอนุพันธ์ทั้งสองด้านค่ะ คุณก็จะได้ g prime x นะคะ เท่ากับ diff นะคะ integrate ตัวนี้เป็น sin x ถึง 2 นะคะ อันนี้ระวังนะ square root นะคะ t กำลัง3บวก5ค่ะ เทียบ t ข้อนี้ขอบของการอินทิเกรตที่เป็นฟังก์ชันจะอยู่ขอบล่าง ขอบบนเป็นค่าคงที่นะคะ เพราะฉะนั้น diff ค่าคงที่ได้ 0 ลบด้วย คราวนี้แทนค่าด้วยฟังก์ชันนะคะ square root t กำลัง 3 ก็จะกลายเป็น sin กำลัง 3x นะคะ บวกด้วย 5 จากนั้น diff ค่ะ diff sin x เทียบ x นะคะ ก็จะได้เท่ากับลบ square root นะคะ sin กำลัง 3x บวก 5 คูณกับ diff sin x ได้ cos x นะคะ ได้ cos x เพราะฉะนั้นอยากได้นะคะ g prime pi เพราะฉะนั้นเมื่อ x เท่ากับ pi นะคะ ดังนั้น g prime pi ค่ะ g prime pi ตรงไหนเป็น x ให้แทนด้วย pi นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นลบนะคะ square root sin กำลัง2 pi บวก 5 คูณกับ cos pi ค่ะนะคะ และเพราะว่า sin pi มีค่าเท่ากับ 0 เพราะนั้นข้างในตัวนี้เป็น 0 แต่ใน square root ไม่ 0 นะคะ เพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยมีบวก 5 อยู่ ดังนั้นนะคะ ตัวนี้จะได้เท่ากับลบ square root 5 คูณกับ cos pi ค่ะ cos pi มีค่าเท่ากับลบ 1 ดังนั้นคำตอบนะคะคือ square root 5 ค่ะ ข้อนี้นะคะ ข้อนี้เนี่ยจะมีการกำหนดเงื่อนไขก็คือเขาให้ค่าตัวนี้ออกมาค่ะนะคะกำหนดให้อินทิเกรตนะคะ f ที่ t dt จากลบ2ถึง x มีค่าเท่ากับ x กำลัง2บวกด้วย cos pi x คำถามคือ f ที่ pi ส่วน4นะคะ เท่ากับ pi ส่วน a บวกด้วย 1 ส่วน b จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ทีนี้นะคะ เนื่องจากว่าโดยนิยามแล้วเนี่ยบอกว่า integrate ค่ะตัวนี้ค่ะ integrate f ที่ t dt จาก a ถึง x มันมีค่าเท่ากับ fx นั่นแปลว่าเราจะต้องหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน ทีนี้ถ้าหาข้างซ้ายเราก็ต้องหาข้างขวาด้วยนะคะ ข้อนี้ไม่ใช่ว่าทำข้างซ้ายแต่ข้างขวาไม่ต้องทำไม่ได้ มันเป็นสมการแล้วต้องทำทั้งสองด้าน ดังนั้นนะคะ เขียนก่อน เราก็จะได้อะไรคะ d by dx นะคะ ตัวนี้อินทิเกรตตั้งแต่ลบ2ถึง x f ที่ t dt เท่ากับ d by dx นะคะ x กำลังสองบวกด้วย cos พาย x ค่ะ พอเราเขียนอย่างนี้เราก็จะเห็นในความเป็นจริงว่า อ๋อ ถูก คำว่าสมการคือ2ข้างมันจะต้องเท่ากัน ถ้าคุณดิฟข้างซ้ายคุณก็ต้องดิฟข้างขวาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทำการแทนค่านะ ข้างซ้ายขอบบนคือ x ดังนั้นตรงไหนที่เป็น t แทนด้วย x นะคะ ก็จะกลายเป็น f x นะคะ จากนั้น diff ค่ะ dx by dx ลบด้วยขอบล่าง เนื่องจากว่าขอบล่างเป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้นเป็น 0 นะคะ เท่ากับ diff ข้างขวาค่ะ diff x กำลัง2นะคะ ได้ 2x diff cos u ได้ลบนะคะ sin u ค่ะ เพราะนั้นก็ u คือ pi x แล้ว diff pi x อีกทีหนึ่งเทียบ x เพราะฉะนั้นได้ pi นะคะ ดังนั้น fx ค่ะ ข้างซ้ายนะ เพราะว่า dx by dx มีค่าเท่ากับ 1 นะคะ คุณจะได้ fx มีค่าเท่ากับ 2x ลบด้วย pi sin pi x ค่ะ ทีนี้จากโจทย์นะคะ เขาบอกว่าให้คุณทำการหาค่าตัวนี้ก่อน เพราะว่า f ที่1ส่วน4จะมีนะคะ ฟังก์ชันอยู่ในรูปหน้าตาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปหาค่านะคะที่ f ที่1ส่วน4และนะคะ f ที่1ส่วน4ค่ะ เท่ากับแทนค่านะ ก็จะเป็น 2 คูณด้วยเศษ1ส่วน4นะคะ ลบพายค่ะ sin นะคะ พาย x เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นพายส่วน4นะคะ ดังนั้นเราจะได้เท่ากับเศษ1ส่วน2ลบด้วยพายนะคะ sin พายส่วน4คือ 45 องศา เพราะฉะนั้นก็จะได้เลยคะ1ส่วนรูท2ดังนั้นแปลว่านะคะ ก็จะได้1ส่วน2ลบด้วยพายส่วนรูท2แต่ถ้าจะเขียนให้เข้ากันกับของเขานะคะ เราก็จะต้องเขียนเป็นอะไรคะ บวกด้วยเอาพายขึ้นก่อนใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ ก็จะเป็นพายค่ะ ส่วนด้วยลบรูท2นะคะ แล้วบวกด้วย1ส่วน2มันถึงจะอยู่ใน format ของเขา เพราะว่าตัวนี้เขาต้องการให้พายเป็นบวกนะคะ เราสามารถทำให้เป็นบวกค่ะ โดยการดึงนะคะ ไอ้เครื่องหมายลบตัวนี้ให้เป็นของตัวล่างไปซะนะคะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้ตัว a และ b ออกมานะคะ ดังนั้น ค่า a ค่ะ ก็จะเท่ากับลบรูท2และนะคะ ค่า b ก็จะเท่ากับ 2 ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อนี้เขาให้เราหาอะไรดูเป้าหมายก่อน เขาให้เราหาอนุพันธ์นะคะที่ e ค่ะ ก็มาดูที่นี่ เขาบอกว่ากำหนดให้นะคะ f(x) ตัวนี้เท่ากับปริพันธ์ของตัวนี้นะคะ เมื่อ x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 1 ดังนั้นถ้าเราจะหาอนุพันธ์ของตัวนี้ได้ เราต้องหาอนุพันธ์ของตัวนี้ให้ได้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นทำการหาอนุพันธ์ทั้งสองด้าน คุณก็จะได้ f prime x นะคะ เท่ากับ d by dx integrate นะคะ จาก x log x ถึง x กำลัง3นะคะ เศษ1ส่วน 3 บวกด้วย log t ค่ะ เทียบ t เพราะฉะนั้นนะคะก็จะได้เท่ากับ 1 ส่วนด้วยนะคะ 3 บวกด้วย log ขอบบนก็เป็น x กำลัง3นะคะ แล้วก็ diff ค่ะ diff x กำลัง3บวกด้วย ไม่ใช่บวกสิ ต้องลบ ขอบบนลบขอบล่าง 1 ส่วนนะคะ อันนี้ยาวนิดนึง เพราะว่าขอบล่างจะยาว 3 บวกด้วย log ของนะคะ x log x แล้วก็ diff ขอบล่าง ก็จะ diff x log x ค่ะ เพราะนั้นตรงนี้จะดูอลังการนิดนึงนะคะ ทีนี้เรามาดูทีละตัวก่อน เราสามารถเขียน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำการหาค่าที่ x เท่ากับ e ด้วย ดังนั้นนะคะ เราควรจะจัดรูปตัวนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่าย เราได้ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ย เนื่องจากนะคะ เรามาจาก log ของอะไรคะ log ของ a กำลัง b log ของ a กำลัง b จะมีค่าเท่ากับ b log a นะคะ เอาใหม่ log ของ a กำลัง b จะมีค่าเท่ากับ b log a ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ เราก็จะเขียนให้อยู่ในรูปของ 1 ส่วนด้วยนะคะ 3 บวกด้วย 3 log x เราก็ diff ใช่ไหมคะ diff x กำลัง 3 ก็จะได้เท่ากับ 3x กำลัง 2 ลบด้วยนะคะ ตัวนี้สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เฉพาะฟังก์ชันนี้เลยนะ เราได้อะไรคะ สมบัติของ log log ของ a คูณ b จะมีค่าเท่ากับ log ของ a บวกด้วย log b ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น 1 ส่วนด้วยนะคะ 3 บวกด้วย log x บวกด้วย ตัวนี้ต้องระวัง ต้องเป็น log ของ log x นะคะ พอเขาบอกว่านะคะมันเป็น log b ค่ะ แล้ว b ของเราอ่ะคือ log x เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องได้ log ของ log x นะคะ จากนั้น diff เปลี่ยน diff เป็นคูณนะคะ diff ในที่นี้มันจะต้อง diff ผลคูณค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะได้หน้า diff หลัง diff log x ได้ 1 ส่วน x นะคะ บวกด้วยหลังก็คือ log x diff หน้าได้ 1 อ่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ตัดกันได้นะคะ เราก็จะแทนค่าเลยไหมนะคะ แทนค่าเลยดีกว่านะคะ ก็จะได้ดังนั้นนะคะ f prime e ค่ะ ตัวนั้นเป็น f prime x แทน x ทุกตัวด้วย e เพราะฉะนั้นข้างบนตัวนี้ก็จะเป็น 3e กำลังสองนะคะ ส่วนด้วย 3 บวกด้วย 3 log e ค่ะ ลบนะคะ 1 ส่วนด้วย 3 บวกด้วย log e บวกด้วย log ของ log e นะคะ คูณกับ 1 บวกด้วย log e ค่ะ เพราะนั้นเรามาดูทีละค่ากันนะคะ ในที่นี้เราจะได้อะไรมั่ง log e นะคะ ปกติเราได้ log e ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ 1 ในขณะที่ log 1 นะคะ จะมีค่าเท่ากับ 0 เพราะนั้นตัวนี้ค่ะ มีค่าเท่ากับ 1 ตัวนี้เป็น 1 นะคะ ทีนี้ตัวนี้นะคะ มันได้ว่าถ้าตัวนี้ log e ตัวนี้มีค่าเท่ากับ 1 มันมี log ข้อมอีกทีค่ะ เพราะฉะนั้นมันจริงๆ คือมันคือ log ของ 1 เมื่อเป็น log ของ 1 ดังนั้นพจน์นี้ทั้งพจน์นะคะ ตัวนี้เป็น 0 ตัวนี้เป็น 1 ค่ะ มาหาผลบวกกันนะคะ เพราะฉะนั้นตัวหน้าจะได้เท่ากับ 3 ส่วน 6 นะคะ 3 ส่วน 6 e กำลัง 2 ลบด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเท่าไหร่ 2 ส่วน 4 ค่ะ อ่ะ อันเนี้ย ถ้าใครจะจัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้นะคะ จริงๆ คือถ้าเวลาไปตอบหรือว่าข้อสอบที่มันเป็นลักษณะที่มันเป็นช้อยเนี่ย มันก็จะทำให้ข้อนี้อยู่ในรูปลักษณะของเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ